สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ใน DIY by ครูริน หรือภาษาแสนสนุกกับครูรินนะคะ แต่วันนี้มีอะไรพิเศษมาบอกกันนะคะ ก็คือจะมาแนะนำเกี่ยวกับน้ำพริกนรกนะคะ เขาบอกว่าอร่อยที่ไหนก็ได้นะคะ โดยน้ำพริกนรกครูรินนะคะ ไม่ว่ากินที่ไหนก็อร่อยนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเราจะมาดูว่าส่วนผสมที่เราจะเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างเลย คำที่หนึ่งก็คือ mango mango M A N G O mango ก็คือมะม่วงนั่นเอง ต่อไปนะคะคำที่สอง lemon lemon L E M O N lemon lemon ก็คือมะนาวนะคะ เราก็รู้จักกันนะคะมะนาว เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากเราจะได้อาหารอร่อยแล้ว ยังได้คำศัพท์ไปเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ต่อไปคำที่สามนะคะ red onion red onion R E D O N I O N เอ๊ะหน้าตามันเป็นไงเนาะ red onion ก็คือหอมแดงนั่นเองนะคะ red onion ก็คือหอมแดง ดูนะคะสามอย่างละ ต่อไป paprika paprika เราได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมคะ มันคือพริกขี้หนูนั่นเอง paprika พริกขี้หนูนะคะ P A P R I K A paprika พริกขี้หนูค่ะ และต่อไป shrimp shrimp นะคะเนื่องจากส่วนผสมของน้ำพริกนะคะ ของครูรินเนี่ยทำจากกุ้งฝอยนั่นเอง มันเป็นกุ้งนะคะ ตัวเล็กๆ เราเรียกว่ากุ้งฝอยก็มาจากคำว่า shrimp shrimp S H R I M P shrimp S H R I M P shrimp กุ้งฝอยนะคะ ต่อไป เพิ่มเติมด้วยคำต่อไปนะคะ fish sauce fish sauce F I S H นะคะ fish S A U C E sauce fish sauce นะคะ ก็คือน้ำปลานั่นเองวันนี้นะคะเราจะใช้น้ำปลาดีนะคะเพราะนั้นมันจะมีความหอมแล้วก็กลมกล่อมอยู่ในตัวของมันนะคะ น้ำปลาต่อไป อันนี้เป็นวัสดุที่ขาดไม่ได้เลยคือ chili paste chili paste ก็คือน้ำพริกนั่นเองนะคะ น้ำพริกที่ทำจากกุ้งฝอยเป็นน้ำพริกนรกกุ้งฝอยนะคะ Chili paste C H I L I P A S T E Chili paste น้ำพริกค่ะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัสดุที่เป็นส่วนประกอบนะคะทำให้น้ำพริกของเราอร่อยยิ่งขึ้น จะอร่อยยังไงนะคะกับ water mimosa water mimosa water mimosa ก็คือ นี่เองเจ้านี่นี่เองนะคะ water mimosa ก็คือผักกระเฉดนั่นเอง แต่เราจะกินผักกระเฉดยังไงให้ถูกวิธีนะคะ ให้ดีให้สะอาดก็คือต้องนำไปลวกก่อนนะคะ ไปลวกในน้ำร้อนก่อนนะคะ เราก็จะได้หน้าตาผักกระเฉดประมาณนี้นะคะ ลวกน้ำร้อนนะคะ ให้เชื้อโรคมันตายไปเลยนะคะ ลวกแล้วก็ผักของเราก็จะกรอบ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะ ต่อไป นี่อีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญนะคะ mackerel mackerel M A C K E R E L mackerel mackerel เราก็คุ้นๆเนาะอะไรเอ่ย ปลานั่นเอง ในวันนี้นะคะเราจะใช้ปลาทู mackerel ก็คือปลาทูนะคะ ปลาทูเหรออ้าวปลาทูก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปลาทู ต่อไป ส่วนผสมสุดท้าย coconut milk coconut milk C O C O N U T M I L K coconut milk ก็คือน้ำกะทิน้ำกะทินะคะ เวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาตั้งบนเตาไฟนะเคี่ยวให้มันมีความเข้มข้นนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเราจะนำมาเทลงไปบน ผักกระเฉดของเรา ว้าว น่ากินมากทีเดียวนะคะ จากนั้นเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดซึ่งมีอะไรคะ มะม่วง พริก หอมแดงนะคะ มะนาว น้ำตาล น้ำปลา และที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำพริกนรกของครูรินนี่เองใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เป็นไงคะ เราลองมาชิมกันสิว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ หนึ่ง ดูกัน ดูกัน หนึ่ง สอง สาม อร่อยจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ น้ำพริกครูริน กินที่ไหนก็อร่อย ยกสองนิ้วเลยค่ะ ไม่เชื่อนะคะ พิสูจน์ได้นะคะ แล้วเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับระยะนี้นะคะ ลองติดตามชมนะคะ วันนี้พบกันแค่นี้นะคะ เอาเราทานกันต่อเลย เป็นอาหารที่ทานแล้วร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ เป็นผักนะคะ แล้วก็มียำมะม่วงใส่น้ำพริกนรกของครูรินด้วยค่ะ บ๊ายบาย วันนี้พบกันแค่นี้นะคะ อร่อยมาก